สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับอิสานสวีเดนนะคะ วันนี้เราจะมาทุกคน <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนมาแยกต้นกล้านะคะ ต้นกล้าพริกกับมะเขือนะคะ เมื่อวานนี้ไปซื้อดินมาแล้วนะคะ มีดิน แยกต้นกล้าแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ พาทุกคนแยกต้นกล้าเนาะ เดี๋ยวมาแยกต้นกล้าด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นต้นกล้าพริกนะคะ พริกแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ที่เราจะแยกกันวันนี้เนาะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ที่ทุกคนเห็นนะคะ เขียวแข็งแรงมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ ส่วนนี้เป็นพริกมณีขาวนะคะ ต้นสวยแข็งแรงมาก แล้วนี่ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะกำลังออกใบจริงออกมาสวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันเลยนะคะ ส่วนดินที่เราจะใช้แยกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นดินตัวนี้นะคะ ที่เอาไว้ปลูกผักนะคะ เอาไว้ปลูกผักนะคะ ถ้าอยู่ที่สวีเดนนะคะ ก็จะเห็นกันจนคุ้นตานะคะ นี่นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะอยากจะใช้ดินที่แยกกล้าพริกนะคะ แต่ว่ามันหมดเนาะมันหาไม่เห็นนะคะ ก็เลยใช้ดินตัวนี้แทนนะคะ ดินเขาดีเหมือนกันนะคะ มันเป็นดินที่ใช้ปลูกผักนะคะ นี่ค่ะ ตามรูปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงดินให้ดูนะคะ ว่าดินสภาพดินเขาเป็นยังไงนะคะ ให้ดูดินนะคะ ดินเขาก็นะคะ ดินจะมีความนุ่ม นะคะ ไม่แข็งมากนะคะ ทุกคน นี่ ดินจะดำดี นะคะ ดินสำหรับปลูกผักนะคะ นี่ แต่ถ้าเป็นดินที่ปลูกพริกกับมะเขือเทศอะดินเขาจะเบากว่านี้นะคะ เขาจะใส่หญ้ามอสนะคะ มาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าดินตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขอแต่ให้อย่าเป็นดินแข็งเกินไปนะคะ ให้ดินนะนุ่มๆหน่อยนะคะ มีอากาศ มันจะได้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ถ้าดินแข็งเกินไปเนี่ย เวลาเขาจะแทงรากอะไรมันจะลำบากนะคะ ต้นกล้า เดี๋ยวเราจะเทดินใส่ให้เต็มก่อนเลยค่ะ ว่าที่เราจะใช้แยกพริกกับมะเขือวันนี้ก็จะเป็นกระบะยาวอย่างนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีกระบะที่เป็นถาดหลุมนะคะ กระบะถาดหลุมเนี่ยเราใช้หมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วค่ะเหลือแต่กระบะยาวอย่างนี้นะคะ แต่ข้อดีของมันก็คือนะคะ เนี่ยค่ะเขาลึกนะคะ นี่เราก็ได้แยกต้นกล้าพริกมณีขาวนะคะกับมะเขือเปราะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ <coughs> เรามีกระถางแบบจำกัดนะคะ เราก็เลยแยกเขาแบบ อย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่จะแยกต้นกล้าพริกหรือมะเขือนะคะ ถ้ามีกระถางแบบเป็นกระถางเดี่ยวๆแบบนี้จะดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราแยกรวมๆกันไปในกระถางใหญ่ได้เพราะเดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนมานะคะ เราก็จะย้ายเขาไปลงแปลงอยู่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าแยกกล้าให้ใกล้กันเกินไปนะคะ ถ้าแยกในกระถางเดียวกันนะคะ ก็อย่าให้ใกล้กันเกินไปนะคะ ให้ห่างกันนิดๆพอประมาณนะคะ เขาจะได้มี พื้นที่ระหว่างเพื่อที่จะให้เขาโตก่อน นะคะ ก่อนที่เราจะไปแยกเขาลงแปลงเนาะ นี่ก็เป็นกล้ามะเขือเปราะนะคะ พอแยกเสร็จแล้วนะคะ ก็สวยนะคะ เขาไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ พอเราแยกเขาเสร็จแล้วนะคะ พยายามวางเขาไว้ ไม่ให้โดนแดดนะคะ สัก1วันนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก2วันนะคะ เดี๋ยวก็วางเขาไว้ตรงหน้าต่างให้เขาได้โดนแดดนะคะ เขาจะได้ใบเขาจะได้สังเคราะห์แสงนะคะ แต่วันแรกไม่โดนแดดก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้กล้าฟื้นตัวก่อนนะคะ เพราะว่าต้นกล้าที่แยกมาใหม่ๆเขายังอ่อนแออยู่นะคะ พอหลังจากเราแยกต้นกล้าเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เรารดน้ำให้ชุ่มนะคะ แต่อย่าแฉะนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการกันอีกทีนะคะ ตอนนี้กระบะเราก็ไม่พอนะคะ ก็เหลือต้นกล้าเดี๋ยวต้องแยกอีกข้างถัดไปนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ